ครับที่น้องเมื่อกี้ถามมาเรื่องการใช้ ปากกานะ ก็จะมาพูดเท่าที่ผม พอจะทราบนะ อันนี้มันเครื่องมือปากกาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสีของ stroke นะอันนี้ก็สีของ fill นะผมก็จะ วาด ปากกาเนี่ยไว้วาดเส้นตรงกับเส้นโค้ง นะ ได้เป็นวัตถุต่างๆเป็น freeform เป็นวัตถุเหลี่ยมก็ได้นะเรียกปากกานะครับ อันนี้เส้นเป็นสีดำข้างในเป็นสีขาวผมก็คลิกปึ๊บ นี่ คลิกเฉยๆนะ มันก็จะเป็นเส้นตรงเนาะ ที่มีมุมแบบนี้เนาะ โอเคนะไม่ยากเนาะ delete นะ delete ออก ว่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเวลาวาดลงไปเนี่ยเส้นขอบเป็นสีดำ ด้านในเนี่ยมันเป็นสีขาวแต่พื้นหลังเราเป็นสีขาวเหมือนกันมันก็เลยมองไม่เห็น ก็ผมลองเปลี่ยนให้ดู นี่ เป็นสีแดงนะ โดยปกติแล้วเราวาดปากกาเนี่ยเราก็จะทำให้สี fill นะคือสีด้านในเนี่ย มัน ไม่มีสีก็จะกดที่ตรงเลือกสี fill มันจะอยู่ด้านบนเห็นไหม ถ้าเราเลือก stroke ใช่ไหมเราก็มันก็จะย้ายมาอยู่ด้านบนถ้าเลือก fill มันก็จะอยู่ด้านบน อันนี้ก็เป็น ไม่ใส่สีผมก็ ตอนนี้ผมเลือก fill อยู่นะมันอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ ไม่ใส่สีให้มันเอาสีออกเห็นไหม ไม่ยากนะ ต่อไปเราจะมาทำเส้นโค้งเมื่อกี้คือเส้นตรงเราก็แค่จุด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 มันไปเรื่อยมันก็จะเป็นเส้นตรง หรือเป็นวัตถุที่มีเป็นเหลี่ยม เส้นโค้งวิธีการวาดเส้นโค้งไม่ยากเลยนะฮะ ก็คลิกลงไปจุดแรกนะ step แรกก็คลิกลงไป1ที อันต่อไปจุดต่อไปเราก็คลิกแล้วก็ลากนะครับ ลากเมาส์นะกดค้างด้วยแล้วลากนะ เราก็สามารถควบคุมเส้นโค้งได้ที่เกิดขึ้นเห็นไหมสมมุติผมพอใจโค้งตรงนี้เนี่ยนี่คือโค้งนะ ส่วนไอ้ตัวแขนตรงนี้เรียกแขนหรือขาก็ได้ อาจจะมีสองข้างนะครับ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ดัดเส้นโค้งนะดัดเส้นโค้ง คราวนี้เราลองวาดต่อไป ทดสอบ exercise นี้ก่อนว่าเราลองวาดดูว่าเราจะวาดได้เส้นโค้งก็เป็นวัตถุโค้งๆแบบนี้ หนึ่งจุดนะครับมันก็จะประกอบด้วยสองขาที่เอาไว้ดัดนะ สองขาที่เอาไว้ดัดนะครับ ผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งก็จุดแรกก็คลิกธรรมดานะ แล้วพอไปนิดนึงก็ เลือกไปที่ไหนก็ได้นะแล้วก็คลิกแล้วก็ลากมัน นะครับผม ระหว่างลากก็กดเมาส์ซ้ายไปด้วยนะก็คลิกแล้วลากนะครับ ก็จะได้เส้นโค้งนะก็มีขา วิธีการ ปรับขามันนะครับปรับขามัน หักขา พูดถึงการปรับขาก่อน คราวนี้ผมจะวาด เป็นลักษณะตัว M นะเป็นลักษณะตัว M แบบนี้โค้งแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นมุมแหลมนะเป็นมุมแหลม มันทำได้หลายวิธี ผมก็เอาวิธีแรกก่อน สังเกตว่าตอนนี้มี2ขานะครับ ผมก็ทำการพับขามันกด alternate ค้างไว้นะฮะ alternate ค้างไว้นะครับ เมาส์ก็จะเปลี่ยนเป็นรูป นะฮะอย่างนี้นะฮะ เอาเมาส์ไปที่แขนด้านล่างพับมันขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นก็ได้ แล้วแต่เดี๋ยวเรา เล่นๆไปเราจะเข้าใจเองว่ามันควรเท่าไหร่ แล้วผมก็เลื่อนมาตรงนี้นะ แล้วก็เห็นไหมว่าปุ๊บมันจะเป็นโค้งตัว M นะครับผม ที่จุดตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมีขา2ขา ผมเอาลูกศรสีขาวเนาะ ลองเลือกจุดดู มันจะมีขา2ขาอย่างนี้อยู่ คราวนี้ ผมจะลองทำต่อนะครับ ฟึบ นะครับ ผมจะเอาโค้งมุมแหลมอีกนะ ผมจะเอาโค้งมุมแหลม ผมก็ต้องหัก ต้อง alternate ค้างไว้นะ แล้วก็เอาเลือกที่ เอาเมาส์เลือก เอาใหม่ alternate ค้างไว้ แล้วเอาเมาส์เลือกที่ขามานะฮะ แล้วก็พับมา มันก็จะได้มุมแหลมแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่พับขามา เราก็จะสามารถวาดไปได้เรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นโค้งแบบโค้งต่อเนื่องแบบธรรมดา เส้นโค้งที่ต่อเนื่องกัน ซึ่งสบายมากง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งซึ่งค่อนข้างง่ายเลย ผมลบทิ้ง อีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายก็คลิกนะครับ แล้วก็คลิกแล้วลากนะครับ จากได้โค้งมุมแหลม เราหักขาครับ เขาเรียกหักขา ก็ผมก็หักมี2ขาบนล่างนะ ผมก็หักปั๊บ นะ หักใช่ไหมครับ ก็จะเหลือข้างเดียว ผมก็คลิกแล้วลากแบบนี้ อะไรแบบนี้ ก็แต่มันจะเหลือแค่ข้างเดียวนะฮะ ก็เวลาแก้ไขก็เดี๋ยวมีวิธีก็จะพูดให้ครอบคลุมทั้งหมดเลยวันนี้เนาะ อันนี้ก็คือการหักขา อันนี้ผมลองวาดวัตถุนะ อันนี้หักนะ อันนี้หัก อันนี้ลองแบบหักดูก่อน ได้พูดหลายๆเครื่องมือพร้อมๆกัน โอเค อุ้ย อันนี้ไม่โดน จุดนี้ไม่โดนนะฮะ ให้มันครบรอบ โอเค ลูกศรสีขาวเอาไว้เลื่อนจุดหรือว่าเลื่อนจุดนะฮะ อันนี้ก็ หลังจากที่เราวาดวัตถุขึ้นมานะ ก็จะมีประกอบด้วยจุดถูกไหม จุด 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 ผมก็เอาลูกศรสีขาวเนี่ยไปเลือกจุด สักจุดหนึ่ง จุดที่เราเลือกเนี่ยจะกลายเป็นจุดสีเนี่ยสีน้ำเงินแล้วกลายเป็นสีน้ำเงิน ทำไมกลายเป็นสีน้ำเงิน บางเครื่องอาจจะสีแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูที่ F7 Layer Panel นะ ก็สังเกตว่าจะเป็นสีน้ำเงิน Layer เราสีน้ำเงินนะ เปลี่ยนง่ายๆ ดับเบิลคลิกไปครับ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกที่ Layer เนี่ยฮะ ดับเบิลคลิกตรงนี้เนาะ ดับเบิลคลิกนะ เปลี่ยนสีอะไรก็แล้วแต่ ผมขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> โอเคนะ ต่อไป ผมก็เลือกจุดเนาะ เลือกจุด จุดที่เลือกเป็นจุดสี จุดที่ไม่ได้เลือกเป็นจุดสีขาวนะ ผมก็คลิกแล้วลากเลื่อนจุดได้เนาะ ลูกศรสีขาวเนี่ยก็สามารถเลือกที่ตัวขามาแล้วก็ปรับ โค้งจนกว่าเราจะพอใจเราเอาไว้แก้ไขงาน โดยสรุปแล้วลูกศรสีขาวเอาไว้แก้ไขก็ขยับ จุด ขยับแขน สังเกตว่าจุดนี้มีแค่ขาเดียวถูกไหม เมื่อกี้เราหักขาไปไง มีแค่ขาเดียว โอเค วิธีการทำที่อยากได้ให้มันมีสองขากลับคืนมาทำไม่ยากนะครับ ก็ไปที่ปากกานั่นแหละครับ มีเครื่องมือไอ้นี่แหละ ไอ้ตัวสามเหลี่ยมเนี่ย เลือกไป แล้วคลิกที่จุดนะฮะ แล้วก็ลากออกมา มันก็จะได้สองขา นะครับผม เห็นไหม ก็ดึงออกมา มันก็จะมีสองขา สามารถทำได้หมดนะ ทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการ กด alternate ค้างไว้นะครับ ตอนนี้หัก ไอ้ตรงโค้งนี้มันไม่สวยก็หักเหมือนเดิมแบบสามเหลี่ยม นะครับผม อุ้ย โทษทีนะครับ เราจะเลื่อนจุดใช่ไหม ลืม เมื่อกี้เราดึงขาออกมาแล้ว เราจะเลื่อนจุด เราก็ต้องใช้ลูกศรสีขาวเลื่อนเนาะ จุดนี้มีสองขาถูกต้อง ที่ผมใช้ผิดอันเนาะ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ อาจจะอยากได้แบบนี้ก็จะปรับได้หมด คราวนี้เราก็ นี่คือวิธีการ ควบคุมจุดแล้วก็แขนมันนะ ซึ่งไม่ยาก ก็โดยสรุปตัวนี้เอาไว้ดึง ถ้าขามันมีขาเดียว เราก็ดึง ให้มันมีทั้งหมด2ขาได้นะ ส่วนอันนี้นะลูกศรสีขาวก็จะเอาไว้ ปรับขามันนะ แล้วก็ เลื่อนจุดต่างๆได้ นะครับผม ถ้าสังเกตดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึง ถ้าอันนี้ผมวาดนะ ผมวาดธรรมดา โอ้ย ผมวาดเส้นโค้งวาบวาบแบบนี้นะฮะ โอเค คราวนี้ ผมก็จะทำการเลื่อนจุดจุดนี้ ปรับแขนปั๊บ อ้าว เฮ้ย มันไปสองข้างเลยโค้งเนี่ย โค้งซ้าย โค้งขวาเนี่ยก็ไปด้วยกันหมด ผมอยากได้มุมแหลม ผมก็ต้องกด อย่าลืมนะฮะ ต้องกด alternate ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนนะฮะ นี่บอกอีกครั้งหนึ่งเผื่อลืม แล้วก็ลากมันก็จะได้มุมแหลมแบบนี้นะ คราวนี้เราก็ มาดูอีก2อันนะ ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็คือเครื่องมือเพิ่มจุดนะ ปากกาบวกเครื่องมือเพิ่มจุด ผมอยากสมมติ ผมเลือกอันนี้แล้วกัน ตรงนี้ระหว่างตรงนี้มันไม่มีจุดใช่ปะ ผมอยากได้เพิ่มจุดก็เลือกปากกาแล้วก็เพิ่มลงไปปั้ง เห็นไหม ก็มีจุดแล้ว แล้วผมก็เอาลูกศรสีขาวเลื่อนก็ได้นะครับ modify แล้วก็เลื่อนจุดเนี่ยขามันขยับ เวลาขยับธรรมดาเนี่ยมันจะไปทั้งสองข้าง ถ้าอยากข้างเดียวก็กด alternate ค้างไว้แล้วก็ เลื่อนนะครับ นี่คือการเพิ่มนะ ถ้าจะลบอ้าวไม่เอาแล้วดีกว่า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว คิดใหม่แล้วไม่เอาก็ใช้เครื่องมือลบครับ ลบป้าบ แค่นั้นเอง เราก็สามารถเพิ่มลบจุดแล้วก็ปรับโค้งแก้ไขได้นะครับผม ยังไงก็ลองทำดู ถ้ามีปัญหาก็ลองถามได้ นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ